อปฺปมตฺโต ปมตฺเตสุ สุตฺเตสุ พหุชาคโร อพลสฺสํ ว สีฆสฺโส หิตฺวา ยาติ สุเมธโส คนมีปัญญาดี ไม่ประมาทในเมื่อผู้อื่นประมาท มักตื่นในเมื่อผู้อื่นหลับ ย่อมละทิ้ง(คนโง่)เหมือนม้าฝีเท้าเร็ว ทิ้งม้าไม่มีกำลังไปฉะนั้น มา ปมาทมนุยุญเชถ มา กมรติสนฺถวํ อปฺปมตฺโต หิ ฌายนฺโต ปปฺโปติ ปรมํ สุขํ อย่ามัวแต่ประมาท อย่ามัวแต่สนิทชิดชอบในกาม เพราะผู้ไม่ประมาท พิจารณาอยู่ ย่อมถึงความสุขอย่างยิ่ง ยาทิสํ วปเต พีชัง ตาทิสํ ลภเต ผลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จ ปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว โลโภ โทโส จะ โมโห จะ ปุริสํ ปาปเจตส็ง หิงสนติ อตสัมภูตา ตจะสารัง ว สัมผลัง โลภะ โทสะ โมหะ เกิดจากตัวเอง ย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่ว ดุจขลุ่ยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น อัตตโนปิ ปเรสัญจะ อัตถาวโห ว ขันติโก สัคคะโมกขะคะมัง มัคคัง อารุณโห โหนติ ขันติโก ผู้มีขันติชื่อว่านำประโยชน์มาให้ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ผู้มีขันติ ชื่อว่าเป็นผู้ขึ้นสู่ทางไปสวรรค์และนิพพาน ยถา อาคารัง ทุชฉันนัง วุฑฒี สมติวิชชติ เอวัง อภาวิตัง จิตตัง ราโค สมติวิชชติ ฝนย่อมรั่วรดเรือที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมฉันนั้น อุปารัมภจิตโต ทุมเมโธ สุณาติ ชินะสาสนัง อาระกา โหติ สัทธัมมา นภโส ปฐวี ยถา ผู้มีปัญญาทราม มีจิตใจกระด้าง ถึงฟังคำสอนของพระชินเจ้า ก็ยังห่างไกลจากพระสัทธรรม เหมือนดินกับฟ้า อโกจิมํ อวทิมํ อชินิมํ อหาสิเม เย จ ตัง อุปไณหันติ เวรัง เตสัง นะ สัมมติ ผู้ใดผูกอาฆาตว่าเขาได้ด่าเรา ได้ฆ่าเรา ได้ชนะเรา ได้ลักของของเรา ดังนี้ เวรของผู้นั้นย่อมไม่ระงับ นะหิ เวเรนะ เวรานิ สัมมันตีถะ กุทาจนัง อเวเรนะ จะ สัมมันติ เอสะ ธัมโม สะนันตะโน ในกาลไหนๆ เวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ย่อมสงบด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของกล่าว อโกจิมํ อวทิมํ อชินิมัง อหาสิเม เย จะ ตัง นูปไณหันติ เวรัง เตสัง ปะสัมมติ ผู้ใดไม่ผูกอาฆาตว่าเขาได้ด่าเรา ได้ฆ่าเรา ได้ชนะเรา ได้ลักของของเรา ดังนี้ เวรของผู้นั้นย่อมระงับ ชีวเตวาปิ สัปปัญโญ อปิวิตตปริคยา ปัญญายะจะ อาลาเภนะ ปัญญายะจะ อลาเภนะ วิวิตวา นะ ชีวติ ถึงสิ้นทรัพย์ผู้มีปัญญาก็เป็นอยู่ได้ แต่อัปปัญญาแม้มีทรัพย์ก็เป็นอยู่ไม่ได้ กัลยาณิเมวะ มุญเจยะ นะหิ มุญเจยะ ปาปิกัง โมกโข กัลยาณิยา สาธุ มุตตวา ตัปปติ ปาปิกัง พึงเปล่งวาจางามเท่านั้น ไม่พึงเปล่งวาจาชั่วเลย การเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ คนเปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อน อุฏฐาตา กัมมะทาเยสุ อปปมตฺโต วิธานวา สมํ กัปเปติ ชีวิตํ สัมภะตัง อนุรักขติ ผู้ขยันในหน้าที่การงาน ไม่ประมาท เข้าใจจัดการ เลี้ยงชีวิตพอสมควร จึงรักษาทรัพย์ที่หามาได้ อิเทวะ กิตติง ลภติ เปจจะ สักเข จะ สุมโน สัพพัตถะ สุมโน ธีโร สีเลสุ สุสมาหิโต ผู้มีปรีชามั่นคงดีแล้วในศีล ย่อมได้รับชื่อเสียงในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมดีใจในสวรรค์ ชื่อว่าย่อมดีใจในที่ทั้งปวง อภิธเรถ กัลยาเณ ปาปาจิตฺตัง นิวารเย ทัณฑัง หิ กรโต ปุญญัง ปาปัสมิง รมตี มโน บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในความชั่ว ปาปญเจ ปุริโส กยิรา นะนัง กยิรา ปุนัปปุนัง นะ ตัมหิ ฉันทัง กยิราถะ ทุกโข ปาปัสสะ อุจจโย ถ้าบุรุษพึงทำบาปไซร้ ไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆ ไม่ควรทำความพอใจในบาปนั้น เพราะว่าการสั่งสมบาปเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ โกหิ นาโถ ปโร สิยา อัตตนาหิ สุทันเตนะ นาถัง ลภติ ทุลลภัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก อัตตานัญเจ ตถากยิรา ยถัญญมนุสสาสติ สุทันโต วต ทเมถะ อัตตาหิ กิระทุฏฐัมโม อัตตาหิ กิระทุฏฐโม ถ้าสอนผู้อื่นฉันใด พึงทำตนฉันนั้น ผู้ฝึกตนดีแล้วควรฝึกผู้อื่น ได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยาก สัจจัง เว อมตาวาจา เอสะ ธัมโม สะนันตะโน สัจเจ อัตเถ จะ ธัมเม จะ อาหุ สันโต ปติฏฐิตา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย นั่นเป็นธรรมเก่า สัตบุรุษทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในคำสัตย์ที่เป็นอรรถและเป็นธรรม ปุญญัญเจ ปุริโส กยิรา กยิราเถนัง ปุนัปปุนัง ตัมหิ ฉันทัง กยิราถะ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย ถ้าบุรุษจะพึงทำบุญ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ สัจจัง เว อมตาวาจา เอสะ ธัมโม สะนันตะโน สัจเจ อัตเถ จะ ธัมเม จะ อาหุ สันโต ปติฏฐิตา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย นั่นเป็นธรรมเก่า สัตบุรุษทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในคำสัตย์ที่เป็นอรรถและเป็นธรรม วิวาทัง ภยโต ทิสวา อวิวาทัญจะ เขมโต สมัคคัง สขิลา โหถะ เอสา พุทธานะสาสนี ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และความไม่วิวาทโดยความปลอดภัย เป็นผู้พร้อมเพรียง มีความประนีประนอมกันเถิด นี้เป็นพุทธานุสาสนี